กราบสวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศนะครับผม ที่เข้ามารับชมช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็อยู่ที่ในรถอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องผม เดินทางอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ จุดหมายปลายทางหมดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด คือเก่าคือเดิมครับผม ช่วงนี้เดินทางบ่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ 3-4 มื้อติดต่อกันนะ มีแต่ไปหั้นมานี่ครับพี่น้อง ผมบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเลย งานอยู่ไฮ่อยู่นาในฮั้วในสวนบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยครับพี่น้องช่วงนี้ มีตั้งแต่เดินทาง มื้อนี้ก็จะไปพุ้นละครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดพุ้นละ ไปหาซื้อของใช้จักเล็กจักน้อยก่อนนะครับพี่น้อง ก็คงจะไปบ่โดนหรอก ไปซื้อของใช้จักเล็กจักน้อยก่อนนะครับ ออกมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดจ้าแดดแจ่ม ฝนฟ้าก็บ่ตก มื้อนี้ก็แดดแจ่มเลยครับพี่น้อง ท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ท้องฟ้าโล่งเลยครับผม ฝนก็หนีไปแล้วพี่น้อง เหลียวเบิ่งแล้วนะครับผม ฝนก็คือสิบ่ตกแล้วล่ะ เหลียวเบิ่งทรงนะครับผม ช่วงระยะเดินทางมื้อนี้มาทักทายกันนะครับผม แล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้จักหน่อยครับผม ว่าเป็นจั่งใด ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยการเดินทาง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้กันครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ แดดจ้าแดดแจ่มเลยมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ฝนฟ้าตกมาบ่พอสิมีน้ำมีท่าในไฮ่ในนาครับพี่น้องผม ตกมาสองมื้อสามมื้อ แต่ก็บ่มีน้ำ เบิ่งมื้อนี้ แดดแจ่มเลยครับผม สงสัยสิไปแล้วฟ้าฝนก็ได้ เบิ่งบรรยากาศถนนหนทางครับพี่น้องนะ เบิ่งท้องฟ้าโล่งแจ้งเลยครับผม ข้าวอยู่ในนาก็บ่มีน้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มีเป็นบางจุดบางหม่องนะครับ ข้าวก็จะงามบ่ได้งามแล้วครับพี่น้อง หาปุ๋ยไปหว่านก็หว่านบ่ได้นะครับผม เนื่องจากว่าบ่มีน้ำนะครับ หว่านไว้ที่ดินแห้งๆ กับปุ๋ยก็บ่ละลาย ก็ถิ่มปุ๋ยไปซื่อๆ ครับพี่น้อง ก็เลย โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ผมก็ได้แต่รอนะครับผม ได้แต่รอว่าฟ้าฝนตกมาเมื่อใด เบิ่งมื้อนี้ เบิ่งทีละพี่น้อง บรรยากาศ ป๊าดโธ่ แดดแจ่มเลยครับผม มื้อนี้กันสิไปพุ้นละครับพี่น้อง ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ไปธุระจักเล็กจักน้อยกันครับผม ซื้อสิ่งซื้อของใช้จักเล็กๆ น้อยๆ ครับผม มาผู้เดียวครับมื้อนี้ แม่บ้านบ่ได้มานะครับผม เพราะว่าบ่ได้ซื้อของหลาย ลูกสาวก็ไปโรงเรียน ถ้าลูกสาวเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> บ่พลาดนะครับพี่น้อง เพิ่นจะมานำประจำล่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นะครับผม จริงๆ มื้ออื่นก็มีงานอีกเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิได้ไปบ่ได้ไปดอก งานเพื่อนฮักกันอีกคนหนึ่งครับผม ก็จะยกบ้านนะครับ ยกบ้าน เฮ็ดกิจการห้องเย็นนะครับผม พู้นพี่น้องอยู่สารคามพู้น แต่ว่าก็บ่ทันแน่ครับผม ก็จักสิมีเวลาไปหรือบ่นะครับผม ว่าตอนนี้ โอ้ ยากพี่น้องเอ้ย ยากงานในครอบครัว จักอิหยังต่ออิหยังครับพี่น้อง คนคนเดียวนะครับ ยากนำลูกแน่ ยากนำงาน นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนครับผม ก็บ่ทันได้รับปากดอกว่าสิไปนะครับผม เพื่อนก็อยากให้ไปนำนะครับ เพราะว่าเพื่อนก็เป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพงกันนะครับผม กินอยู่นำกันมาตลอด มีหยังก็เฮ็ดซอยกันนะครับ ผมก็อยากไปอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าโอ้ย เบิ่งเวลาก่อนนะครับผม แต่ที่แน่ๆ มื้อนี้ก็พุ้นละครับพี่น้อง จุดหมายปลายทางคือเมืองร้อยเอ็ดครับผม ใกล้จะถึงตัวเมืองแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะถึงตัวเมืองแล้วนะครับผม เนี่ยพุ้นหอโหวด โอ้ มายามใดว่าแต่สิเข้าเมืองครับพี่น้อง หอโหวดเพิ่นสิตั้งโดดเด่นพุ้นล่ะครับพี่น้อง อยู่กลางใจเมืองพุ้น เป็นสัญลักษณ์นะครับของเมืองร้อยเอ็ดครับผม ตั้งตระหง่านโดดเด่นอยู่ในเมืองนะครับผม ที่เข้าเมืองแล้วครับพี่น้อง บ้านนี้ เอ้ย เข้าเมืองแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศในเมืองครับพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้รถสิหลายบ่ อ่ะครับพี่น้อง เมื่อกี้ติดไฟแดงครับผม นี่แหละครับ พอเข้ามาในตัวเมืองรถก็จะหลายครับพี่น้อง บ้านนี้ โอ้ย เส้นทางสัญจรไปมานะครับผม ทุกคนก็ต้องไปทำภารกิจของตัวเองนะครับ แต่ละมื้อแต่ละวัน ไป ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศในเมืองร้อยเอ็ดกันมื้อนี้ นี่เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แจ้งอยู่ครับพี่น้อง สิตกก็บ่ตก จักเป็นจั่งใด ฝนก็ได้ โอ้ ทางหม่องนี้เริ่มแล้วแล้วครับพี่น้องนี่ รถวิ่งไปมาเริ่มสะดวกแล้วครับผม นี่ครับ แต่ว่าทันแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็เปิดให้แล่นได้แล้วนะครับผม เฮ็ดอยู่โดนพอสมควรเลยครับพี่น้องนี่ จุดนี้นะครับผม เข้าตัวเมืองแล้วบัดนี้ ก็บ่ทันเข้าในกลางเมืองนะครับพี่น้อง ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ใกล้จะเข้าแล้วครับผม ใกล้จะเข้าตัวเมืองนะครับ บางทีละพี่น้อง แดด ป๊าด รถแม่ มอเตอร์ไซค์ โอ้ย รถวัยรุ่นนะครับผม ต้องระมัดระวังเลยครับพี่น้อง วัยรุ่นขี่รถขับรถนะครับผม ก็ใจฮ้อนจักหน่อย บ่ได้ระมัดระวังเลย เฮาต้องระวังนะครับผม ความคึกคะนองนะครับพี่น้อง เด็กวัยรุ่นยังไม่กลัวอะไรเลย คือว่าล่ะ เถอะ นี่เบิ่งแดดครับพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มแดดจ้า ติดไฟแดงอีกแล้ว นี่ครับ มานี่ก็จะเป็นตรงที่หน้าโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ติดไฟแดงอีกแล้ว ไป ไปครับพี่น้อง เดินทางต่อบาดนี้ ติดไฟแดงสองรอบแล้วครับพี่น้อง เถอะ เข้ามาในเมือง จุดนี้จะหลายตลอดนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลนะครับผม ญาติผู้เพิ่นมาเบิ่งผู้เพิ่นเขารักษาตัวนะครับผม ก็จุดนี้รถจะจอดหลายครับพี่น้อง บ่ว่างจักเทื่อดอก เรื่องหอโบสถ์ครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ มาจุดนี้หอโบสถ์โดดเด่นเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะ สัญลักษณ์เมืองร้อยเอ็ดครับผม ป๊าดโธ่ สวยงามครับผม อากาศมื้อนี้ครับพี่น้องผม แดดแจ่มเลย ติดไฟแดงอีกแล้ว ไปพี่น้อง ไปต่อบาดนี้ รถหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ครับ ครับ ครับพี่น้อง อ่ะ ค่อยๆ ไปครับผม เข้ามาสู่ใจกลางเมืองแล้วพี่น้องบาดนี้ นั่น เข้ามาฮอดนี่ไฟแดงหลายเลยครับพี่น้อง ติดอีกแล้ว อ่ะ พี่น้องไปต่ออีก โอ้ย จอดบ่อยครับพี่น้องช่วงนี้ ไฟแดงหลายครับพี่น้อง เข้ามาในตัวเมืองนะครับผม ไปต่อกันครับผม โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ศาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมานี่ก็จะเป็นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ที่ว่าการอำเภอนะครับผม อ่ะ ไฟแดงอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไฟแดงหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมือง ไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ วันนี้พาพี่น้องขับรถชมเมืองกันครับผม ชมบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดกันครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนจะไปซื้อสิ่งซื้อของ อุ้ยพี่น้องแดดก็บ่ยอม บดเลยครับผมบ่ยอมมืดยอมครึ้มเลย แดดแจ่มตลอดทางเลยครับผม เอาคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศในเมืองร้อยเอ็ดกันครับผมขับรถชมเมือง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับพี่น้องผม เดี๋ยวพอกันใหม่ พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม